วันนี้ BeeShoShi อยากมาแนะนำอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่เกิดจากแรงศรัทธา อีกหนึ่งที่ในจังหวัดสระบุรีกันค่ะ และที่นี่ก็คือ วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ที่ว่ากันว่าขอพรอะไร ก็จะสำเร็จทุกประการ ส่วนที่นี่น่าสนใจขนาดไหน ตามไปชมแบบเต็มๆกันเลย
กันต่อนี้ตลาด โอ้เขาทำหลังคาหมดแล้วนี่ เมื่อก่อนมันจะเป็นลานโล่งๆ
ตัววิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์จะตั้งอยู่ริมถนนโดยมีส่วนด้านหลังติดกับคลองระพีพัฒน์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นั้นถือเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ ซึ่งมีการขุดพบโดยบังเอิญที่หมู่บ้านหนองตะโล ตำบลคชสิทธิ์ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี
เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันนะคะ อันนี้อะไรขนม
ไม่มันขนม
อ๋อของเล่นเหรอขนมเดี๋ยวก็มาดูไปไหว้พระก่อนเลย โอ้ของเล่นเยอะแยะเลย
อ๋อของเล่น
<laughs> ตั้งน้ำหนักเหรอ
ไม่
นี่เขียนอะไรถอดรองเท้าไว้ที่ชั้นหนอไว้ที่ชั้นค่ะลูก ถอดรองเท้าค่ะอุ้ยชี้ดูรองเท้าส้นตึก หนามากค่ะ เก็บค่ะลูก ตรงนู้นจะเป็นให้อาหารปลา ได้เดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาให้อาหารปลานะคะ ตรงนี้ก็ดอกไม้ธูปเทียนค่ะแล้วแต่เราจะหยอด เขาไม่ต้องใช้ธูปเทียนนะคะไหว้แต่ดอกไม้เฉย
เอาดอกนี้แม่เอาดอกนี้แม่ อันนี้แหละ
อ่ะหยอดลูกหยอดตู้ค่ะ แม่เอาดาวเรืองแม่จะรุ่งเรือง เอาดอกนี้อันนี้แหละ หยอดตู้ค่ะสาธุค่ะ ไปค่ะไปไหว้จักนินจ๋า ไม้ไปวางที่หลวงพ่อ ไว้ในถาด แล้วก็เดินไปเอาทองแตะหลวงพ่อ และเราก็มาแปะทองที่หลวงพ่อนะคะ ก็จะมีทองตรงนี้ให้ตู้บริจาคก็แล้วแต่เราจะหยอดนะคะ
ตามประวัติหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพุทธรูปดินประดิษฐานอยู่ริมคลองระพีพัฒน์ฝั่งขวาที่เป็นคลองชลประทานที่ขุดพบอย่างบังเอิญเมื่อวันจันทร์ที่ 2 ขึ้น 12 ค่ำปีกุลเดือน 12 พ.ศ. 2502 คลองระพีพัฒน์ถือเป็นสายน้ำสำคัญที่ขุดขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 แม้ที่นี่จะไม่ใช่วัดดัง แต่ก็มักจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่นี่ เข้ามานมัสการหลวงพ่อกราบไหว้ขอพร เพราะมีหลายเสียงว่ากันว่า องค์หลวงพ่อมีความศักดิ์สิทธิ์มาก อธิษฐานขอพรอะไรก็สำเร็จสมดังที่ปรารถนาทุกอย่าง ถัดออกมาจากตัววิหารไม่ไกลมากก็เป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อหมื่นราม การตกแต่งตัวศาลเป็นสไตล์จีน สามารถเข้าไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลได้อีกเช่นกัน
ไปไหว้ ศาลเจ้าพ่อหมื่นรามนะคะ นี่แมว ห้ามจุดธูปเทียนไปละไปให้อาหารปลากันนะคะ ไม่ออกอีก ออกแล้วเรียกอะไรลูก โอ้ my god ดูไม่รู้เรื่องเลยจ้า19หรือเปล่า
หนึ่งอะไรอ่ะ
หรือ11 <laughs> ดูไม่รู้เรื่อง ตู้แลกเหรียญ อายอด แล้วเหรียญก็จะออกมา โอเคเหรียญมาแล้ว แล้วก็เอาอาหารใส่ลงไปค่ะ แล้วก็หยอด1เหรียญค่ะ มาไหม เป็นตู้แบบตู้เต่าบินเลยนะฮะอาหารก็จะออกมา ค่อยเดินค่ะระวังลื่นนะ เป็นปล่อยนกปล่อยปลานะคะเอ้ยไม่ใช่ปล่อยปลาถูกแล้ว
เขาเอาเชือกออกจากแม่
อ๋อไม่ต้องเดี๋ยวมันหายลูก
อะไรอ่ะ อันนี้อะไร
ห้ามเด็กยืน อ่ะให้ตรงไหนให้กว้างๆก็ได้ตรงนู้นลูกปะ
ห้ามเด็กยืนบนนั้น
ใช่
เอาอันเดียวกัน
จับตรงนี้สิลูกเวลาจับตรงนี้ เออ นั่นแหละ เยอะไหม
ว่าดูที่เลย
ได้หมดแหละค่ะ ถ้าเราให้ตรงนี้มันก็ว่ายเข้าไปข้างในอยู่ดี วันนี้ที่เรามานะคะเป็นวันจันทร์นะคะ คนก็จะยังไม่ค่อยเยอะค่ะดีค่ะ ส่วนตัวดีมาทำบุญแบบสงบสงบนะคะ
อุ้ยเห็นปลาใหญ่ไหมเห็นไหมแก เห็นปลาใหญ่ด้วยอ่ะ เมื่อกี้เห็นเต็มหน้าเรือ แค่นี้
หมดยังคะ
ยัง ถ่ายก่อนถ่ายก่อน <laughs> เต็มเลยค่ะ กินเต็มเลยอ่ะดูดิ กินเต็มเลยอ่ะ เฮ้ย
แถมบริเวณใกล้เคียงสามารถมองเห็นประตูระบายน้ำพระเอกาทศรถได้ในบรรยากาศร่มรื่นและสวยงาม
ไปเรียบร้อยละกลับกันดีกว่าทุกคน หาขนมกินไหมขนมอะไรอ่ะ กล้วยทอดโบราณนะคะ ดีค่ะ ค่ะ อ่ะใส่ถุง ใส่เองบริการตัวเองนะคะ <laughs> มีกล้วยปิ้งด้วย มันทอดเหลือแต่มันเหรอคะ กล้วยตากทอดเอากล้วยตากทอดด้วยค่ะ ค่ะวันนี้เรามาไหว้พระแล้วก็ให้อาหารปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายทำไมคุณแม่ยังไม่กดติดตาม